เอาละฮะนี่ฮะนี่เอาฮะนี่สากอนนอนายขันปัญญาละเด้อแม่นก่อนหลังก่อนหลังถูกฟังมันเยอะสิเดินสิเดินละสิเดินไปหนาไปหนาก่อนมาทอโอ้ละนอเด้อแม่นมาทอดมาย้อนฟังบันก่อนเด้อ หันมาที่ฟังลำแบบใหม่ผมหมอลำละเด้อแม่นสีใดสีใดผ้าผ่อนมาแล้วมาอีกแล้วเจ้าเก่าคนเดิมมาอีกแล้วเจ้าเก่าคนเดิมเติมพลังมาเพราะเป็นจริงของแท้อย่าไปแค่ความถูกมาสิ่งถึงใจและยิ่งละมาติดเขาใส่เลยเขาใส่เขาใส่เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้ออ้าว แอลผู้สาวหนาเวทีคือสวัสดีเถอะน้องมันนี่ <laughs> สู่เขาเด้อเสือดำคนสวยสู่เขาเด้อ ส่งสีดีไปไหนอยู่ ลำพันยาบัวลำพันลำพันยาบัวลำพันมาฟ้อนสักกันละสนุกสนานวันนี้สุขแสนสำราญวันนี้สุขแสนสำราญสนุกสนานกันทั่วทุกคนกังวลอย่าบอกกังวลกังวลอย่าบอกกังวลนี้หรือเขาจนอย่าเศร้าหมองหมองวันนี้เสียงพินเสียงกองวันนี้เสียงพินเสียงกองให้คึกขนองอย่ามัวนักให้คึกขนองอย่ามัวนัง เสือ ให้ลืมพนะให้ลืมให้ลืมท่านนะให้ลืมอย่ามัวนั่งซึมโศกเศร้าเลยนะลักษณะชีวิตชีวาลักษณะชีวิตชีวาให้สุขเถิดนะอย่ามัวกันอีกมาฟังละหมอลำก่อนสิงมาฟังหมอลำก่อนสิงชายและยิ่งละมาเต้นให้มวนให้มวนให้มวนขอเชิญละมาเต้นรอหันรอหันผู้รอหันรอหันอย่ามัวอย่าตั้งแต่เมียเตี้ยตั้งแต่ละหมอลำนี่นาเตี้ยเตี้ยตั้งละหมอลำนี่นาสนเสหาสนุกสนาน สุขแสนสำราญ ไอ้มัน ชื่น ขอบคุณทีมงานหนุ่มหล่อสาวสวยหน้าเวทีทุกท่านครับขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ เจ้าของรถหมายเลขทะเบียนครับงองูขอไข่แป สี่หกหนึ่งขอนแก่นครับกรุณาเลื่อนรถด่วนนะครับงอขอไข่แปดสี่หกหนึ่งขอนแก่นครับเลื่อนรถด่วนนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ
สิบนิ้วยอยกไว้ พูนใสเกษากราบสถาผู้มาฟังได้นั่งโฮมมาลอม ผมขอย่อมือน้อมขมาลงกลมใส ฝากลำแค้นแทนใจ หลานไปลืมสิ้นพระคุณท่านที่ผ่านมา เมตตายังบ่ลา เป็นให้ฟ้าบ่ลานีคุณความดีบ่มีลืมได้ส่วนซึมบ่ลืมใด ขอพรใจใสดังแก้วแนวงามลำคา เทพทั่วโลกา ให้ซอยพระสถาไทยโอ้ยมีใด ไทยเจริญ แฟนแฟนเออ มา ตั้งแต่ออกจากบ้านมาก็หลายฝ่า หลายเดือนแล้วตอนนี้นี่ บ่ถึงเสด็จปีสุริยานี่ก็บ่อยากกลับบ้านกลับเมืองจ้าเทียบพี่น้องคันบอกถึงอามาตย์ผู้ที่ติดตามมาจากในเมืองในวังแล้วล่ะก็ตอนนี้ก็จักว่าหายหัวไปใส่ได้สุริยน
พะยะค่ะเสด็จพี่
เอา
เบาเบาเพื่อนเบาพี่รถ
อามาตย์
พะยะค่ะ
มาแต่ตอนไหนเองฮะ มานี่มานี่
อากาศเปลี่ยนแปลงอยู่เออ องค์ชาย ทั้งสองพากันมายืนจมอย่างน้อพะยะค่ะ
แต่กำลังบอกถึงอามาตย์นี่ละ อามาตย์
พะยะค่ะ
เล่านี่คิดฮอดแม่คิดฮอดว่างตอนนี้อยากกลับบ้านแล้วดิอามาตย์
ไอ้สิว่าแต่องค์ชายทั้งสองขึ้นหอดกล่าวกับมันก็ขึ้นหอดคือกันพะยะค่ะ คุยกันสามคนบ่ได้ดอกองค์ชาย มีอีกผู้หนึ่ง ไปอยู่เมืองหนองคายทาบอมีความสุขยางไปใส่ยิ้มเปื่อยๆข้ามเขาก็ขันข้ามทองปั่น จำไปไป
อย่างก่อน
ข้ามเขาข้ามทองปั่นจำเจ้าไปไปนะ
เอา อามาตย์กำลังหมายถึงเสด็จพีสุริยานบ่
องค์ชายก็จะงูไปเลยค่ะ
เอากับมีผู้เดียวเนาะ อามาตย์คือจังสี่ตอนนี้เสด็จพีสุริยานนี่กำลังมีความรัก
แม่ โอ้ยรักกะรักโพด
บ่อยากกลับดอกเมืองว่างนั่นนะให้อามาตย์นี่ไปเกี่ยกล่อมใส่ค่าล่มเจ้าของนี่ไปหลอกลอยเสด็จพีนี่กลับบ้านกลับเมืองกลับวัง
เอาอีกแล้ว เป่ากระสุนอีกแล้ว
เออ
ไปเลยไปเลยค่ะ
เอา
โพดโอ้ยแปลงร่างคุณไปกับเบียร์บินแวบๆคุณหัก
ธรรมดาละอามาตย์ขอเด้อเมื่อนี้มันเป็นวันศีล
มันสิสิสมือแล้วมันเกินไปดอก
พากันยืนจมยืนเบาหยังน้องๆพร้อมทั้งอามาตย์ใกล้คุณ
ว่าเรื่องของชายนี่ละ
เบ้าเรื่องสุริยา
แม่ละพะยะค่ะ
เบ้าเรื่องอย่างละอามาตย์ขอเด้อ
เอาให้ถามจากใจจริงเลยครับองค์ชาย บอกคิดฮอดบ้านคิดถึงเมืองบอกคิดฮอดเสด็จพ่อเสด็จแม่จักหน่อยติเดี๋ยวนี้ในหัวใจนี่แม่
เบ้าอยู่นี่พากันเบ้าเรื่องขึ้นหอดบ้านขึ้นหอดเมืองว่าแม่
แม่ละพะยะค่ะ
เบ้าเรื่องขึ้นหอดสุริยากับขึ้นหอดคือกันละมาดขอเด้อ แต่ว่าสุริยาพาพวกเจ้ากลับบ่ทันได้ได้ดอก ในเมื่อตอนนี้สุริยากำลังมีความรักกับบัวคำอยู่ถ้าเกิดว่า พาบัวคำกับน้ำเสด็จพ่อเสด็จแม่สิบ่ว่าเฮาบ่
เบิ่งหน้าตาเขาเด้อ องค์ชายเลยค่ะถ้าองค์ชายพระบัวครับกลับบ้านกลับเมืองเฮาเสด็จพ่อเสด็จแม่มันสิดีใจที่ได้สีสบายไปฝากเพิ่นพู้นแล้ว
อามาตย์ก่อนคิดว่าเสด็จพ่อเสด็จแม่สิเห็นดีน้ำกับบัวเฮาว่าแม่
โอ้ยอยู่นั่นกันทั้งหมดทั้งต่างเมืองจนเมืองเสียหายอีกเที่ยนึงแล้ว
ดีขึ้นกันละอามาตย์ก่อนเด้อ แต่เมื่ออนาถคอแนะนำสุริยะมาแบบนี้สุริยะเองสิลงเราลองจากกับบัวคำเมืองเด้อ
บอกเลยพี่ครับ
คือบ่บาส
เอ้า บัวคำมาปะนี้
ไปกับรถสุดยอด
เกิดจังสีดอกบัวคำพี่สุริยะเนี่ย ปรึกษากันกับน้องๆพร้อมทั้งอมาตย์ไทยคุณ ว่าอยากกลับบ้านกลับเมือง แต่ว่า อยากสิสวนบัวคำพร้อมกับประตูคำแสนเข้าไปอยู่ในเมืองในวังน้ำ บัวคำสิบาจากในน้องหลา
มันสิคือบลพีสุริยา
มันเป็นอย่างสิบคือระบัวคำ
พ่อจ๋าพ่อว่าจังใดจ้ะพ่อ
เออว่าจังไหนเนาะล่ะสุริยาลูกพ่อว่าสิกลับเต้าบ้านโง่โคกสู่เมืองว่าแหม
แม่นแล้วประตูคำแสนสุริยะเองกระจากบ้านจากเมืองมาโดนแล้วคือทอดเสด็จพ่อเสด็จแม่ แต่ว่าในการไปรอบนี้ว่าสิส่วนบวกคำพ่อประตูคำแสนนี่เข้าไป